ไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่หรือเปล่าจะเอาแก้วไปให้เพื่อน เอาไปให้เขาเอาไปหมดนี่เลยเนี่ยเอาไปให้เพื่อน แก้วcivagoแก้วข้างในเซรามิกเป็นรุ่นใหม่นะคะ ก็หลอดสปริงได้ เพราะว่าข้างล่างมีซิลิโคนในการสปริงในการเก็บหลอดอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีที่เก็บหลอดปิดหลอดอย่างนี้ไม่ให้สกปรกแล้วน้ำมันก็จะไม่หกด้วยนะคะ เวลาที่พักก็เก็บไว้อย่างนี้ใต้ฝาข้างในนี้ก็มีซิลิโคนกันน้ำหลุดออกมาเหมือนกันนะ นี่แล้วก็ปิดอันนี้เป็นแบบหมุนนะ เพราะฉะนั้นน้ำไม่หกนะ ดูนะแอแก้วcivagoนะ ปิดจุกทั้งหมดแล้วน้ำไม่หกนะคะ ใช้ดีมากcivagoแก้วปกติมันไม่ได้เก็บได้ขนาดนี้ แก้วcivagoนะเขาจะมีหลอดใส่อย่างนี้ นี่มีที่พักฝาปิดหลอดนะคะ มีซิลิโคนด้านใน ข้างในเป็นเซรามิกนะคะ แบบนี้แก้วสีนี้หลอดสีดำแก้วสีดำหลอดสีดำแก้วสีชมพู หลอดสีชมพูนะคะ เอามาปักตะกร้าวางพิกัดไว้ให้แล้ว คลิก